รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐาน ทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการเรียนนอกรั้ว กับผมเบียร์ไกรสอนวันนี้เราอยู่กันที่ ตำบลลำนาวอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชครับซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ในป่าไผ่ โดยนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านศาสตร์พระราชา มาใช้เพื่อลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับตำบลลำนาวอย่างนี้ครับจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกทุกคนนะครับ นักศึกษามาจากไหนนะกศน.อำเภอบางขันใช่ไหมครับ วันนี้เราก็มาพบกันถือว่าเป็นโชคดีนะครับ แนะนำสถานที่หน่อยหนึ่งนะครับ ที่นี่เรียกว่าพื้นที่เรียนรู้ศาสตร์พระราชาแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยบ้านชัยรัตน์นะครับ เน้นตรงนี้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาไทย ไทยไม่มียอยักษ์การัน ไทยแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ นะครับ ตรงนี้เป็นเป็นสถานที่เรียนรู้ ที่เกิดจากการถอดบทเรียน นะโดยเฉพาะครูเนี่ยแนะนำตัวหนึ่งก็ชื่อครูชาญณรงค์ ไชยรัตน์อดีตก็เป็นครูแต่ตอนนี้เป็นข้าราชการบำนาญ นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่นำเอาน้อมนำเอาศาสตร์พระราชามาใช้เพื่อการ ลดรายจ่ายนะครับเพราะในตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย มีพื้นที่อยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่ ยี่สิบห้า ไร่ประกอบด้วยป่าดั้งเดิมนะครับ ตรงนี้ครูตั้งชื่อว่าป่าภูมิรักษ์เกาะยูง คือที่เดิมตรงนี้เขาเรียกว่าเกาะยูง ครูก็ใส่ภูมิรักษ์ ภูมิรักษ์ก็หมายถึงรัชกาลที่เก้าภูมิใช่ไหมหรือแปลว่า ดินก็ได้ ภูมิรักษ์รักก็คือรักษาอนุรักษ์ไว้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยชื่อว่า พื้นที่เรียนรู้ศาสตร์พระราชานะครับ แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยบ้านชัยรัตน์โคกหนองนาป่าภูมิรักษ์เกาะยูง ยาวหน่อยหนึ่ง แต่จริงๆเอามาเชื่อมโยงกันทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็เป็นเรื่องราวการเรียนรู้การพึ่งตนเองตามศาสตร์พระราชานะครับ ที่นี่เนี่ยในในฐานการเรียนรู้ทั้งหมดแนะนำก่อนนะครับ ก็จะมีฐานที่ลดรายจ่ายทั้งหมดก็คืออันแรกเลยที่ครูเจอ ครูก็เจอเคยเจอวิกฤตปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเป็นครูไม่ใช่เงินเดือนเยอะ มันก็เดือนชนเดือนเป็นหนี้เป็นสินเหมือนกัน แต่สุดท้ายครูก็มาได้ศาสตร์พระราชาเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยน mindset ครูนะครับ เปลี่ยน mindset ครู แรกเลยครูก็เปลี่ยนการทำเกษตรมาเป็นฐานแรก เกิดเป็นเกษตรธรรมชาติไร้สารพิษเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม ที่มันชื่อว่าเกษตรธรรมชาติเห็นไหมครูก็เอาธรรมชาติมาทำเกษตรนะครับเอาเอาธรรมชาติทั้งหมดมาทำเกษตรไม่ใช่สารเคมีเลยที่เธอเห็นเนี่ย เพื่อชีวิตไม่ใช่ชีวิตครูคนเดียวนะเพื่อสัตว์เพื่อเดือนเพื่อไส้ดินเพื่อจุลินทรีย์เพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมพอทำการเกษตรแบบนี้แล้วมันจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม มันก็ไปสู่ บี ซี จี ปัจจุบันคือความยั่งยืนที่รัฐบาลก็ต้องการอยู่โลกก็ต้องการอยู่ลูก ฐานที่สอง ครูก็มาลดรายจ่ายในเรื่องของพลังงาน หมวดพลังงาน ในบ้านเรือนเราเนี่ยเราต้องซื้อพลังงานใช่ไหมลูกค่าแก๊สค่าไฟฟ้ามาหุงต้มเราเผาถ่านไม่เป็นแล้ว นะค่าน้ำมันเชื้อเพลิงแรกๆครูก็ไปทำเอาน้ำมันมาทำใส่รถเห็นไหมน้ำมันทอดไก่มาทำใส่รถทุกคันครัว ผ่านการดื่มน้ำมันนี้มาหมดแล้ว ทำมาตั้งแต่ปีสี่สามนะครับก็ง่ายๆนี่เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งก็เรียกว่าไบโอดีเซลคู่ครัวเรือนนะครับเป็นบ่อน้ำมันประจำบ้านคู่ครัวเรือน วันวันไหนที่เราไม่มีตังเราก็มีพลังงานแล้วอยู่บนผิวดินนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าให้เราไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นครูพิสูจน์แล้วครูใช้รถมาทุกคันครูทำใช้มาแล้วทั้งหมดตั้งแต่รถใหม่มาเลยนะครับนี่อีกฐานหนึ่งนะครับนอกนั้นก็ลดรายจ่ายให้กับเรื่องของ แก๊สหุงต้มในครัวเรือนเราต้องซื้อใช่ไหมพอเป็นแก๊สเราต้องซื้อตั้งแต่เตาแก๊สเขา ใช่ไหมฮะเชื้อเพลิงที่ในถังก็ต้องซื้อแต่จริงๆเชื้อเพลิงมันมีอยู่ทั่วไปในเนี่ยมีป่าแล้วมีเชื้อเพลิงแล้ว ครูก็ไปศึกษาเรื่องเตาชีวมวลการอบเอาชีวมวลให้ปล่อยแก๊สออกมาแล้วติดไฟหลังจากนั้นครูก็ทำบ้านดิน บ้านดินอยู่นั่นเป็นฐานอีกฐานหนึ่งนะแล้วฐานการเรียนรู้ลดรายจ่ายหลังต่อจากนั้นก็เนี่ยมาแปรรูปปาล์มน้ำมัน อย่างรู้คุณค่าปาล์มน้ำมันอินทรีย์ครับเนี่ยปาล์มอินทรีย์ก็แปรรูปเป็นน้ำมันปาล์มแดงจริงๆเป็นปาล์มมิ้วตอนนี้ นะก็ลองมาศึกษาดูนะครับอันนี้เป็นวิถีชีวิตของพวกเราปลูกปาล์มอยู่แล้วหลังจากได้น้ำมันปาล์มมาแล้วไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยทำสบู่ต้องซื้อไหมสบู่จริงๆเลยใครทำสบู่ใช้เองบ้างที่บ้าน ตั้งแต่เกิดจนตายไม่มีใครทำสบู่ใช้เองไม่กี่บาทหรอกครับแต่ตลอดชีวิตหลายบาท แล้วเราก็ทำใช้เองนะครับขายได้ก้อนละห้าสิบบาทนะครับ น้ำมันหนึ่งลิตรเนี่ยได้สบู่ตั้งสิบก้อน ทำน้ำมันนวด จากปาล์มน้ำมันเอาสมุนไพรแช่ไว้เนี่ยนี่ครูก็ครูก็แช่พลูเห็นไหมพลูที่เรากินกับหมาก สกัดสารออกมาเพราะพลูเรารู้สรรพคุณแค่มาแมลงสัตว์กัดต่อยแค่ผดผื่นคันแค่ลมพิษ เราก็เอาสกัด ด้วยน้ำมันแล้วก็ มาผสมเข้าไปในก้อนสบู่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ครูทำเนี่ยก็คือเป็นฐานการเรียนรู้พิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสอนไม่ว่าจะเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างวนเกษตรทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็คือการอธิบาย ให้ ได้เข้าใจว่าการที่เราทำตามที่ในหลวงสอนเนี่ยเราก็จะอยู่ได้ไม่ว่าจะโลกจะเป็นยังไงทั้งหมดนี้ถ้าใครไม่สงสัยอะไรแล้วนะครับหรือสงสัยยังคิดไม่ออกค่อยๆถามเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมฐานเดี๋ยวคุณจะพาไปดูฐานที่ที่มีอยู่นะที่ยี่สิบห้าไร่วันนี้ก็คงจะไม่หมดเนาะตามตามที่บอกกันบางครั้งมันมันต้องเตรียมการอย่างไบโอดีเซลอย่างนี้นะครับแต่ที่ครูจะพาไปก็คือฐานการเรียนรู้เรื่องการ อนุรักษ์ ป่าพันธุกรรมพืชประจำท้องถิ่นตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ข้างๆจริงๆเลยมันเป็นแหล่งของของอะไรพันธุกรรมพืชประจำท้องถิ่นเป็นแหล่งสมุนไพรนะครับตรงนี้ที่ใครยังมองไม่ออกว่าทั้งหมดนี้ไม่ต้องไปสร้างอะไรแล้วมันมีอยู่แล้วนะลูกเดี๋ยวเราไปเดินดูว่าอะไรมันมันคืออะไรไม้ไผ่มันชื่ออะไรบ้างเอาใช้ประโยชน์อะไรแล้วหลังจากนั้นครูก็จะพาไปดูการสกัดน้ำมันปาล์มนะครับครูเตรียมไว้เดี๋ยวไปดูว่าการสกัดน้ำมันปาล์มกว่าจะออกมาเป็นอย่างเนี้ยมันทำอย่างไรเราทำได้ไหมที่บ้านนะสองฐานนะครับ ฐานตรงนู้นมันไกลไปที่ทำปุ๋ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปตรงนั้นปุ๋ยค่อยๆมาเอาเอาที่อยากจะให้เห็นเรื่องกระบวนการเรื่องปาล์มน้ำมันกับป่าตรงนี้มากกว่า นะครับ ในความเป็นมาแล้วแรงบันดาลใจที่ผมทำตรงนี้และเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ผมต้องเป็นอย่างนี้ก็คือปัญหาเรื่องเศรษฐกิจครับ เป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องของรายได้ไม่พอรายจ่ายในความเป็นครูของเราเนี่ย ก็ทุกคนทราบนะครับว่าเราก็ต้องมีรายรายได้ในการสร้างฐานะจากตรงนั้นทำให้ผมเนี่ยต้องมีหนี้สินมีหนี้สินเยอะแล้วก็สุดท้ายก็หาทางออกสุดท้ายจริงๆก็ไปพบคำว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผมก็ได้ ศึกษาปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันจะพาให้เรารอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจได้อย่างไรในที่สุดเนี่ยผมก็มาเจอสิ่งหนึ่งก็คือการอยู่กับธรรมชาติ การลดรายจ่าย ผมเลยออกแบบการดำเนินชีวิตของผมในเรื่องของการลดรายจ่ายโดยน้อมนำเอาปรัชญาพระราชาในในในหัวข้อปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับ ออกแบบที่ผมเรียกว่า ซี อาร์ Model ขออธิบายคำว่า ซี อาร์ Model หน่อยคำว่าโมเดลคือรูปแบบของผม ซี อาร์ ก็ย่อมาจากชื่อชาญณรงค์และก็นามสกุลชัยรัตน์นะครับ ใน ซี อาร์ Model ของผมเนี่ยทำอะไรบ้างก็คือรูปแบบการลดรายจ่ายลดรายจ่ายเรื่องอะไรครับก็คือผมทำข้าราชการเป็นเป็นครูเป็นราชการเงินเดือนเป็นรายได้หลักแต่ก็หายไปจากการ <laughs> ต้องชดใช้จากการกู้มา ก็ต้องหาสิ่งทดแทนผมก็มาทำเกษตรพอทำเกษตรนี่เราก็เจอว่าต้องไปเรียนรู้เกษตรแผนปัจจุบันนะครับมันก็มีรายจ่ายอีกพอมีรายจ่ายอีกมันก็ไม่ตอบโจทย์เราไม่ใช่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เราเข้าใจในตอนนั้นผมมามาศึกษาเรื่องของการทำเกษตรยังไงไม่ต้องมีรายจ่ายก็โดยเฉพาะเรื่องของปุ๋ยนะครับผมทำสวนยางกับปั๊มน้ำมันนะครับก็มาเจอเกษตรธรรมชาติ โดยใช้จุลินทรีย์นะครับของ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 เกษตรธรรมชาติรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งของในหลวงก็คือเกี่ยวกับวนเกษตรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ผมได้ไปศึกษาเรื่องจุลินทรีย์และสุดท้ายผมก็ได้รูปแบบของถอดบทเรียนได้เป็นรูปแบบของเกษตรธรรมชาติไร้สารพิษเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับ ก็เป็นการได้ลดรายจ่ายไปในเรื่องหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็มองหาต่อว่า แล้วอะไรอีกที่เราสามารถที่จะพึ่งตนเองได้ โดยใช้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่บอกว่าทำได้ง่ายทำได้เร็ว ลงทุนน้อยยั่งยืนและขยายใหญ่ได้ห้าหลักการเนี่ยครับ ก็มาเจอเรื่องของไบโอดีเซลครับไบโอดีเซลขณะที่เรากำลังมีรถต้องไปทำงานต้องมีต้องเดินทางมีค่าใช้จ่ายที่หาทางหลุดพ้นไม่ได้ ผมก็ศึกษาเรื่องไบโอดีเซลตั้งแต่เอาน้ำมันมะพร้าวมาทำไปใส่รถ ลองผิดลองถูกไปจนสุดท้ายไปไปได้พบองค์ความรู้ที่ สามารถ เผยแพร่คนอื่นได้และใช้เองได้นะครับ ก็คือการทำไบโอดีเซลแบบแบบซูเปอร์ไบโอดีเซลครับใช้เองมาก็เป็นเรื่องที่สองที่ลดรายจ่ายได้เนาะหลังจากนั้นก็ใช้เห็นเห็นทางออกแล้วว่าวิธีการคิดอย่างนี้มันทำให้เราเนี่ยอยู่ได้กับ วิกฤตเศรษฐกิจและก็แก้ปัญหาได้จริง ก็เรียนรู้จนในที่สุด ฐานการเรียนรู้ที่ผมถอดบทเรียนออกมาทั้งหมดเนี่ยมีคนสนใจเข้ามาศึกษาดูงาน ในที่สุดก็กลายเป็น แหล่งเรียนรู้ให้กับสาธารณะ ให้กับนักเรียนที่ผมสอนอยู่ตอนนั้นเอามาสอนวิชาศาสตร์พระราชา ก็ถอดบทเรียนให้เห็นเรื่องเชื้อเพลิงชีวมวลเรื่องการลดรายจ่ายในเชื้อเพลิงทำสบู่ทำอะไรต่างๆ ทั้งหมดที่เราทำได้นะครับ และสุดท้ายก็ สังคมก็มาเรื่อย ผมก็เลยกำหนดว่าเอาถ้างั้นเราก็ต้องกำหนดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา พื้นที่เรียนรู้ศาสตร์พระราชา แบบลดรายจ่าย แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยบ้านชัยรัตน์ไทยที่ไม่มียอยักษ์นะครับ ก็คือบ้านชัยรัตน์ก็บ้านผม ทั้งหมดนี้มีพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ ก็พยายามที่จะเอาธรรมชาติ เราอยู่กับธรรมชาติ และอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ให้มากที่สุด แล้วก็ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ เลยกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ มาตั้งแต่บัดนั้นนะครับ แล้วมีคนมาดูงานโน่นนี่นั่น ผมก็กลายเป็นที่พักที่อะไรไปครับในส่วนของศูนย์เรียนรู้เนี่ยอย่างผมบอกว่าศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เป็นสาธารณะ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาพอดีผมเนี่ย อำเภอบางขันเนี่ยคนที่ไปเรียนเนี่ยถือว่าลูกหลานของผมทั้งนั้นแล้วผมเรียนนี่เป็นคนบางขันแล้วนะครับ และโดยเฉพาะเขาลูกศิษย์ผมที่ว่าขอพลาดโอกาสจากในระบบ แล้วก็ไปเรียนนอกระบบตามอัธยาศัย ผมก็ได้ไปเชื่อมโยงหนึ่งไปเป็นประธานสถานศึกษาให้กับกศนบางขันนะครับ แล้วก็หลายสมัยและเพิ่งเพิ่งขอพักก็ขอพักเพิ่งสมัยนี้ แล้วก็กศนก็มาใช้ประโยชน์พานักเรียนเข้ามาเพื่อที่จะเชื่อมกันต่อนะครับ ได้มีโอกาสได้ไปวางแผนในเรื่องการเรียนรู้วิชาเศรษฐกิจพอเพียงโครงการต่างๆ เกี่ยวกับกศนที่ทำเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็ได้เป็นที่ปรึกษาไปออกแบบไปเป็นที่ให้กับน้องๆบุคลากรกศนบางขันนักศึกษาอย่างนี้ครับนะก็นี่คือความเชื่อมโยง เพราะตรงนี้เท่ากับเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนของกศนอีกแหล่งหนึ่งนะครับที่ที่ใช้ประโยชน์กันอยู่นะครับ ครับสำหรับฐานนี้นะครับเป็นฐานการเรียนรู้ การแปรรูปเพิ่มมูลค่าอย่างรู้คุณค่าปาล์มน้ำมันอินทรีย์นะครับซึ่งปาล์มน้ำมันที่เราปลูกด้วยเกษตรธรรมชาติไร้สารพิษเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาแปรรูปให้ได้น้ำมันออกมาและพัฒนาต่อเป็นผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีอยู่ในครัวเรือนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาทำใช้เองเพื่อลดรายจ่ายตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยครูกำลังเอาลูกปาล์มที่ได้มาเก็บลูกร่วงนะครับเรามาต้มนะอันนี้ครูครูต้มมาจนสุกนะครับล้างให้สะอาดและต้มจนมันเละอย่างนี้ครับ พอต้มอย่างนี้เสร็จเราก็จะเอาที่ต้มนี้ครับไปเข้ากระบวนการ มีเครื่องของครูออกแบบเครื่องไว้แล้วซึ่งครูทำในกึ่งของอุตสาหกรรมแล้วกำลังจะพัฒนาไปแต่สำหรับครัวเรือนเนี่ยเธอต้มอย่างนี้เสร็จลูกเอาไปขยำหรือโขลกโขลกกับครกก็ได้นะครับไปโขลกโขลกกับครกแล้วเราก็ได้น้ำมันออกมาเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครับหลังจากเราต้มเสร็จได้น้ำมันเสร็จเราก็มาแยกน้ำมันกับสิ่งที่เหลือต่างๆนี้มาอยู่ในรูปแบบนี้ครับแล้วก็ไปพัฒนาต่อไปนะนี่คือกระบวนการเตาทั้งหมดนี้ที่เห็นเนี้ยเป็นเตาที่ออกแบบด้วยการหลักของการพึ่งตนเองลดรายจ่ายนะครับลดรายจ่ายไม่ใช้แก๊สก็ใช้เศษที่เหลือจากปาล์มมาเป็นเชื้อเพลิงอีกทีหนึ่งแล้วก็หลังจากที่เราที่เรา เผาเสร็จสิ่งที่เราได้ก็คือ ขี้เถ้าเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กสมัยใหม่ไม่รู้จักขี้เถ้าเพราะเราหุงข้าวกับไฟฟ้าใช่ไหมลูกกับกับแก๊สไม่มีขี้เถ้าแล้วอันนี้เป็นปุ๋ยอย่างดีเป็นโพแทสเซียมเป็นแมกนีเซียมซึ่งเราเอาไปเป็นปุ๋ยใส่ปาล์มอีกนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ทีนี้นักเรียนนักเรียนต้มนะครับต้มแล้วนักเรียนดูพอบี้อย่างเนี้ยมันจะเละเห็นไหม ปาล์มเนี่ยมันจะประกอบด้วยเนื้อข้างนอก ก็เป็นเนื้อปาล์มเป็นหลักมีน้ำมันด้วยแล้วก็ในเมล็ดก็มีน้ำมันแต่ครูไม่เอาน้ำมันในเมล็ดที่เรียกว่า kernel ครูเอาน้ำมันที่จากส่วนเปลือกซึ่งมันมีวิตามิน E และ A สูงนะครับก็เอาไปเอาไปเข้าเครื่องอันนี้ของครูเอาไปเข้าเครื่องครับ ต้มอย่างนี้กินได้นะมันมันมันอร่อยแล้วนะจริงๆใส่เกลือเข้าไปในแอฟริกาก็ต้มกินอยู่ แต่เราเอาเป็นน้ำมันเอาแค่นี้ก่อน นั่นไฟเริ่ม ติดนะ เมื่อเราป้อน ปาล์มลงตรงนี้นะครับเครื่องมันจะทำงานอันนี้ก็ไฟบัดับน้ำมันก็จะออกมาส่วนนี้นะเราก็ดักดักเอาน้ำมันเอาไว้นะครับพอดักน้ำมันส่วนที่เป็นเมล็ดมันจะคลายออกมาอย่างนี้ พอคลายออกมาเราก็ตั้งไว้มันจะแห้ง ทั้งเมล็ดทั้งเส้นใยอันนี้เราก็ไปเป็นเชื้อเพลิง เราไปพัฒนาต่อแล้วแต่เราจะไปผสมปลูกต้นไม้ส่วนน้ำมันเราก็ไปพัฒนาแยกเอามาทำอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ครับ ครับสำหรับไบโอดีเซลที่เราทำนะครับที่ที่ครูพูดไว้เบื้องต้นนะ ครูก็เอามาใช้กับรถยนต์ซึ่งรถยนต์คันนี้เป็นเบนซ์นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะต้องใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็ครูก็จะเติมลงไปใช้ใช้เป็นหลัก นะครับสลับกับการใช้ของปั๊มน้ำมันเราเดินทางไกลแต่ถ้าครูอยู่ที่บ้านแถวนี้ครูก็จะทำใช้นะครับก็น้ำมันอย่างที่เราเห็นเนี่ยอันนี้คือน้ำมันไบโอดีเซลนะครับที่แยกองค์ประกอบจากน้ำมันที่เราใช้แล้วน้ำมันทอดไก่นะครับเดี๋ยวให้ลองใส่รถดู อ่าก็เติมลงไปดุนเข้าไปในข้างในเลยลึกๆเลย อันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลทุกยี่ห้อเนี่ยหลักการเดียวกันมันก็ใช้ได้หมดเราอย่าไปติดว่ายี่ห้อโน้นเนี่ยอันนี้คือรถของครูนะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะ เดี๋ยวครูสตาร์ทให้ดู นี่ครูก็ใช้มา หลักการทำงานเครื่องยนต์ดีเซลนี่มันหลักการเดียวกันมันอยู่ เราเวลาเราทำต้องศึกษาความละเอียดหน่อยหนึ่งนะครับทำแล้วให้ได้ความละเอียดจริงๆให้สะอาดจริงๆแล้วเอาไปใช้ ตามที่เขาพูดแล้วต้องอย่างนู้นอย่างนี้เขาเป็นเรื่องของเขาแต่สำหรับประสบการณ์ครูครูใช้มาตั้งแต่ปีสี่สามเครื่องยนต์ทุกทุกคันที่เนี่ย ครูก็ใช้อยู่นะครับและมีคนมาอบรมครูก็เอาไปสอนให้ชาวบ้านในอดีตเขาผ่านมา ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งในการลดรายจ่ายโครงการไบโอดีเซลที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับพระองค์ท่านทรงจดสิทธิบัตรเอาไว้และเราก็มาเรียนรู้ต่อก็เท่ากับเรามีบ่อน้ำมันประจำบ้านเป็นน้ำมันที่ผิวดินแล้วก็มีความยั่งยืนในเรื่องพลังงานนะครับเพราะเราไม่ต้องไปซีเรียสน้ำมันจะแพงน้ำมันจะยังไง
ก็ภายใต้บทบาทหน้าที่นะคะก็มี หน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของกศน.ตำบลและก็นิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงานของกศน.ตำบลด้วยค่ะ ภายใต้บทบาทของการนิเทศติดตามผลนะคะก็เวลาคุณครูจัดกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดกิจกรรมพัฒนาสังคมชุมชนหรือว่าทักษะชีวิตและก็ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะครูอาสาก็จะไปร่วมการจัดกิจกรรมนะคะก็สังเกตผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรหรือว่า เขาสามารถนำประโยชน์ที่เขามาร่วมกิจกรรมนั้นได้อย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เราก็ยัง ไปนิเทศติดตามผลที่บ้านเขาด้วยนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยค่ะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วอะค่ะเขาไปทำจริงนะคะ แล้วก็ เหมือนของคุณป้าแดงนะคะหมู่สิบนะคะเขาก็ไปสร้างชุมชน หมู่ที่สิบเนี่ยค่ะเขาปลูกต้นชกนะคะก็ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างที่ได้มาเรียนรู้มาร่วมกิจกรรมกับกศน.ตำบลบ้านลำนาวค่ะ
ค่ะคณิษฐาสาลีพันธ์นะคะเป็นครูกศนตำบลบ้านลำนาวตำบลบ้านลำนาวอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเป็นครูสอนการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะในภาคเรียนนี้จะมีนักศึกษาทั้งหมดเจ็ดสิบคนนะคะก็มีสอนตั้งแต่ประถมศึกษาระดับมต้นระดับมปลายรวมแล้วเจ็ดสิบคนนะคะ แล้วก็นอกจากสอนการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วนะคะครูกศนตำบลก็ยังจัดกิจกรรมการศึกษา พัฒนาอาชีพการศึกษาต่อเนื่องนะคะทักษะชีวิตกิจกรรมพัฒนาสังคมชุมชนและก็เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ สำหรับนักศึกษากศนตำบลบ้านลำนาวนะคะส่วนมากนักศึกษาที่นี่ จะมี อาชีพก่อนนะคะ ก็คืออย่างเช่นการเก็บยางนะคะ มีสวนยางพาราเป็นส่วนมาก แล้วก็นักศึกษาก่อนจะมาเรียนก็เก็บยางจ้างก่อน หรือว่าเป็นเจ้าของสวนยางเองนะคะ จึงทำให้นักศึกษาที่นี่จะมาพบกลุ่มช่วงบ่ายนะคะ ถ้าเป็นช่วงเช้านักศึกษาไม่สามารถมาพบกลุ่มได้
ในส่วนของแหล่งเรียนรู้หรือว่าภาคีเครือข่ายที่ร่วมจัดกิจกรรมกับสกรอำเภอบางขันนะคะ มีมากมายหลายหลายหลากหลายพื้นที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือว่าแหล่งเรียนรู้สถานที่ต่างๆนะคะ แต่ดิฉันอยากจะแนะนำที่นี่นะคะ ก็คือแหล่งเรียนรู้ บ้านภูมิปัญญาไทยบ้านชัยรัตน์ค่ะ โดยท่านอาจารย์ชาญณรงค์ชัยรัตน์นะคะ ท่านเป็นอาจารย์โรงเรียนบางขันวิทยานะคะ ตอนนี้ท่านเป็น อาจารย์ที่เกษียณอายุแล้วนะคะ ท่านก็ได้มาทำในเรื่องของศาสตร์พระราชานะคะ น้อมนำเอาศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ มาดำเนินการแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่จะให้นักศึกษาหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะมาใช้แหล่งเรียนรู้แห่งนี้นะคะนะคะ ซึ่งท่านก็ยังเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของสกรอำเภอบางขันด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับกศน.ตำบลนะคะ ในภาคเรียนนี้ก็จะมีวิชาทักษะการเรียนรู้ วิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราก็จะนำนักศึกษามาศึกษาแหล่งเรียนรู้ เพราะในวิชาทักษะการเรียนรู้จะมีหน่วยหนึ่งที่เป็นทักษะการเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็จะนำนักศึกษามาศึกษาที่บ้านของอาจารย์จานารงค์ เพราะว่ารู้จักอาจารย์จานารงค์ ก็คืออาจารย์จานารงค์จะเป็นวิทยากรให้กับ สกรอำเภอบางขัน ถ้าเรามีกิจกรรมเกี่ยวกับพัฒนาสังคมชุมชน สกรอำเภอบางขันจะเชิญอาจารย์จานารงค์ไปเป็นวิทยากร ก็ได้ทราบจากท่านอาจารย์ว่าที่เนี่ยมีกิจกรรมหลากหลายที่ให้นักศึกษาเราสามารถมาศึกษาเรียนรู้ได้ ก็อย่างเช่น การทำสบู่จากน้ำมันปาล์มนะคะ การทำปุ๋ยชีวภาพนะคะ ก็สิ่งเหล่านี้นักศึกษาเราสามารถศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ค่ะนอกจากนักศึกษาแล้วประชาชนในพื้นที่ตำบลของเราก็จะนำมาเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ตรงนี้ก็คือจะนำ ประชาชนทั่วไปที่ ลงวิชาเศรษฐกิจพอเพียงกับสกรอำเภอบางขันนะคะ ก็จะนำมาเรียนรู้ที่นี่ให้อาจารย์จานารงค์ใจรัตน์เป็นวิทยากรในการให้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชาต่างๆนะคะ จากการที่ครูได้นำนักศึกษามาเรียนรู้ที่นี่นะคะ ศูนย์การเรียนรู้ของ บ้านภูมิปัญญาไทยบ้านใจรัตน์ก็คือกลับไปนักศึกษา ตำบลบ้านลำนาวก็จะนำความรู้ที่ได้ อย่างเช่น อันดับแรกเลยก็คือนักศึกษาไปปลูกผักก่อนนะคะ ก็คือปลูกผักกินเองในบ้านนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะ นำ เพราะนักบ้านนักศึกษาบางบางคนก็คือปลูกปาล์มอยู่แล้วนะคะ ก็ได้มาเรียนรู้ถึงการเอาน้ำมันสกัดน้ำมันปาล์มแล้วก็ไปทำเป็นน้ำมันใช้เองในครัวเรือนนะคะ
อาจารย์ชาญณรงค์ชัยรัตน์นะคะ ท่านเป็นบุคคลที่ เรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์พระราชาอย่างจริงจังนะคะทราบที่จากที่เราได้รู้จักนะคะก็เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะที่ท่านทำเรื่องนี้ตั้งแต่ท่านเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนบางขันท่านก็ได้นำวิชาเรื่องศาสตร์พระราชาสอนให้กับเด็กในระบบโรงเรียนบางขันวิทยาแล้วนะคะแล้วก็ท่านมาทำเองที่บ้านอย่างนี้ค่ะเราแล้วก็กศน.อำเภอบางขันนะคะก็ได้มาใช้ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยค่ะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลมากมายนะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักค่ะ
ก็ได้มาเรียนรู้หลาย ๆ อย่างเลยในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงตามในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยมีคุณครูชาญณรงค์ ไชยรัตน์เป็นผู้สืบทอดให้กับพวก เรานะคะ ซึ่งทีนี้เนี่ยก็สามารถนำไป ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ก็ผมก็ชอบเกี่ยวกับเอ่อไอการที่นำ ไอเมล็ดของปาล์มเนี่ยมาสกัดเป็นน้ำมันนวดเพื่อที่จะเอ่อ เอามาสร้างรายได้และนวดให้กับตัวเองและ อาจนานๆไปเราอาจจะเปิดร้านเกี่ยวกับการนวดก็ได้ครับผมครับ
เอ่อน้ำมันปาล์มสามารถนำมาผลิตเป็นสบู่ได้ค่ะ และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว และยังลดค่าใช้จ่ายให้ให้ตัวเองได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ชอบเกี่ยวกับการนำ น้ำมันปาล์มหรือว่าเศษปาล์มที่ว่าไม่ได้จ่ายไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ไปทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยหนูที่บ้านหนูปลูก สวนยางนะคะ ก็จะซื้อปุ๋ยเคมีอะค่ะไปใช้ แต่ว่าพอได้มาศึกษาที่นี่ดูแล้วก็จะลองนำไป ศึกษานำปุ๋ย ปุ๋ยปาล์มอย่างเงี้ยค่ะ ไปเป็น ไป ผลิตเป็นปุ๋ยหมักแทนนะคะ ก็ขอบคุณคุณครูชาญณรงค์ ไชยรัตน์นะคะ ที่ว่ามา ศึกสืบทอด ถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็ อยากก็จะมีความหวังนะคะ ที่ว่าจะมาเรียนศึกษามาศึกษาต่อที่นี่ต่อเรื่อยๆ แล้วก็จะนำไปพัฒนา เป็น ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับน่าทึ่งเหลือเกินครับรถไถคันนี้แล้วก็เครื่องจักรการเกษตรทั้งหมดครับ ของแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาแห่งนี้ใช้ไบโอดีเซลในการขับเคลื่อนครับซึ่งเป็นการเรียนรู้ ของชุมชน ของตำบลลำนาวแห่งนี้ครับ ชาวบ้านก็เอาความรู้ที่ได้จากการมาเรียนรู้นำไปใช้ประโยชน์และต่อยอด ในการ ในชุมชนและก็ในครัวเรือนครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ เบียร์ไกรสอน พร้อมด้วยทีมงาน อี ที วี ต้องลาทุกท่านไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ